กรด แก้วสามสี ทิ้งเรื่องเปลืองสมองไว้ให้กำนันเสือร้ายขบคิดเล่นแถมยังทำให้เปลืองเหล้าทั้งผสมความหงุดหงิดลงในเบ้าของอารมณ์ให้ร้อนเผาหลังจากให้กลั่นแมวมองออกไปทำงานเราก็ยังนั่งซึมอยู่กับสมุนซึ่งต่างคนต่างสงบปากคำไม่มีใครพูดอะไรเลยจนคำเดียวพักใหญ่กำนันลอยก็ลุกขึ้นเชงเงินค่าเหล้าค่าอาหารแล้วพยักหน้าให้สมุนติดตามไปพลางพูดให้เป็นที่เข้าใจว่า เหล้าไม่มีหมดหัวรอประเดี๋ยวไปหาข้าวแล้วเหล้ากินกันอีกระวังตัวให้ดีระวังปากให้ดีอย่าพูดอะไรบุ่มบ่ามออกมาเป็นอันขาดนอกจากสนับสนุนข้าแม้ว่าข้าจะแสดงอะไรฉุนเฉียวออกมาก็ตีหน้าทำเป็นเตือนสติข้าจำไว้ทุกอย่างข้าแสดงของข้าเอง กำนันร่างใหญ่ออกเดินนำหน้าแม้ในกระเพาะจะเต็มไปด้วยเหล้าอย่างแรงซึ่งสมุนของแกเองดื่มน้อยกว่าแกยังเดินขาปัดแต่กำนันลอยยังคงรักษาลักษณะของคนที่ไม่ได้กินเหล้าหรือกินแต่ไม่เมาไว้ได้อย่างเรียบร้อย ทั้งหมดบ่ายหน้าไปยังจุดหมายคือโรงแรมที่หญิงสาวนางหนึ่งที่มีนามว่าเนื่องเข้าพักและขณะนี้ในห้องพักของเจ้าหล่อนก็มีจรัญร่วมอยู่ด้วย การใช้เงินของกำนันเสือเก่ามีความหมายเสมอและสำหรับคราวนี้ก็เช่นเดียวกันและลงว่าเมื่อจะใช้เงินกำนันก็ไม่เคยคำนึงว่ามันจะหมดลงไปสักเท่าไหร่ ข้าต้องการห้องพัก2 ห้อง กำนันเก่าเริ่มบอกผู้จัดการ ห้องอย่างเดียวไม่พอเอ็งช่วยไปหาผู้หญิงสวยๆ3 คนมาให้ข้าด้วยเสียเท่าไหร่ไม่ว่าต้องดีต้องสวยอย่าสกปรกเสียเงินเสียทองมากหน่อยไม่เป็นไรเปิดห้องแล้วเอ็งเอาผู้หญิงไปใส่ไว้ในห้องอย่าให้มันออกมารุ่มร่ามจุนจ้านแล้วเอ็งจัดโต๊ะเก้าอี้ไปตั้งข้างบนอย่าให้ใครขึ้นไปตั้งโต๊ะเหมือนอย่างข้าข้าต้องการกินเงียบๆสนุกสนุกไม่เอะอะเอาเหล้าฝรั่งด้วยเราเอาบัญชีอาหารขึ้นไปเร็วหน่อย ลงว่าเงินพูดเจ๊กโรงแรมก็ตกลงเพราะทุกคราวเมื่อกำนันลอยเหยียบย่างเข้ามาหัวรอไม่ว่าจะเข้าที่ไหนถุงเงินของแกเปิดไม่อั้นแม้จะแก่แต่ศักดิ์ศรีนักเลงยังคงส่งรัศมีเจิดจ้า เงินใบละ20ปลิวหวือไปสำหรับเจ้าม้าใช้ที่จะไปตามนางพวกเจ๊กพากันเกลียวกล่าวขนโต๊ะเก้าอี้เท่าจำนวนคนขึ้นข้างบน คนเต็มทุกห้องหรือเปล่ากำนันถามอย่างรอบคอบปลายเดือนแล้วแล้วก็วันธรรมดาห้องว่างมากเฒ่าแก่ซึ่งพูดไทยชัดชี้แจงมี3 ห้องผู้หญิงจากกรุงเทพมาพบผัวเขาอยู่ห้อง6แล้วมีคนอีกคนมาจากกรุงเทพอีกพวกขายเครื่องรหัสเพิ่งมาอยู่เมื่อครู่นี้อยู่ห้อง7และนายอ่ำมาจากภาชีอีกก็พาผู้หญิงเข้าห้องไปแล้วอยู่ห้อง1ไม่มีใครอีกแล้ว งั้นก็ดีไอ้อ่ำข้ารู้จักแต่อย่าไปกวนมันมันก็เหมือนข้าและคนทั้งหลายที่ไม่อยากพบหน้าค่าตาใครเมื่อมีของถูกใจ <laughs> ว่าแล้วกำนันก็หัวเราะเหมือนคนที่มีความสำราญ บริวารของโรงแรมจัดแจงเอาโต๊ะกลมขึ้นมาตั้งปูด้วยผ้าปูโต๊ะใหม่เอี่ยมเก้าอี้ทุกตัวขาไม่โยกไม่คลอนจานสะอาดช้อนส้อมวางเรียบร้อยกำนันเสือเก่ากำชับไม่ให้เจ๊กจัดโต๊ะให้ใครอื่นอีกแล้วสั่งเหล้าฝรั่งซึ่งนานๆขายทีสำหรับโรงแรมแห่งนั้นขึ้นมานักเลงที่ตามขึ้นไปด้วยพอเห็นขวดก็จำได้ว่าเป็นตราขาวอย่างที่ลูกชายกำนันลอยเคยดื่มเสมอๆโดยที่บางคราวตัวเองก็เคยแตะต้องบ้างมาแล้ว กลิ่นของมันใครก็ได้ที่ได้ดื่มอยากดื่มจนหมดขวดเพราะรู้ว่าฤทธิ์เมาของเหล้าฝรั่งกับไอ้เหล้าเถื่อนหรือกลาขาวขนาด30 ดีกรีของรัฐบาลนั้นมันแตกต่างกันอย่างไร แต่หลายคนก็คงไม่เคยรู้จักพิษสงของมันแล้ววันนี้เจ้าพ่อบางบานและยกมาทั้งขวดไอ้ที่เมาค้างเติ่งมาเมื่อครู่นี้ก็หมดไปด้วยแรงใจที่คิดจะตั้งต้นดื่มใหม่เมาใหม่ให้รู้แจ้งเห็นจริงสิ้นกังขาต่อไป คนหนึ่งบ่นพึมพำว่า วันนี้เห็นจะนับเป็นร้อยๆล่ะ เงินมีไว้สำหรับใช้เว้ยอดีตกำนันเตือนสติแต่เมื่อจะใช้มันต้องใช้อย่างมีเหตุผลข้าไม่เคยเสียดายต่อการใช้เงินเพื่อให้ได้มาสมใจข้าเว้ย ขวดนั้นถูกเปิดบริวารของแกขยับตัวยังอึดอัดแล้วโซดา2 ขวดเย็นเหมือนน้ำแข็งก็เอามาตั้ง ระวังนะเฒ่าเตือน รสของมันดีนักแต่สำหรับเองจะรู้สึกว่ามันอ่อนไปเสียหน่อยความจริงไม่ใช่ไอ้เลิศเกาะกระไดหลับมาหลายหนแล้วเพราะรสและกลิ่นมันชวนกินอย่างนี้เขาเรียกว่าชวนให้ตะกะแล้วตายไม่รู้ตัวอย่าแดกล้วนๆให้รู้จักเติมโซดาซะมั่งใครเมาจำไว้กูถีบลงน้ำไม่เชื่อลอง คำว่า hotel หรือโรงแรมจัดว่าสูงอยู่และเมื่อมีการกินเหล้าฝรั่งก็ต้องมีอาหารฝรั่งเสียด้วยดูจะกลมกลืนกันดีกำนันผู้ฉลาดในเรื่องชนิดนี้น้อยกว่าลูกชายก็สั่งอาหารฝรั่งตามเมนูอาหารที่มีชื่อเสียงเป็นฝรั่งแกเริ่มสั่งบริวารของเฒ่าบางบานนั่งตัวเกร็งเท้าเหยียดนิ่งคอแข็งฟังเสียงที่อาจารย์ใหญ่สั่งด้วยอารมณ์อันเคร่งเครียดตื่นใจ สตูหางโค ไม่มี มีแต่ลิ้น เจ๊กบอก เอามาแล้วสลัดปูมีไหมมีเอามาแล้วสเต็กไก่เอามาไก่อบใส่หมูแฮมหมูแฮมบริวารแกร้องออกมาราวกับนัดกันไว้ด้วยความเต็มตื้นซ้ำยังย้ำหมูแฮมนั่นแหละไก่อบหมูแฮมกับหน่อไม้ฝรั่งเอาเข้ามายังมีอีก ยังมีอีกมีอีกเสียด้วยข้าวผัดอเมริกันเอามาใส่จานเดียวเดี๋ยวกูแบ่งกินกันเอง เจ๊กจดมือสั่นพอจดเสร็จก็วิ่งพรวดพลาดลงมาข้างล่างเพื่อปลุกกลุกซึ่งหลับแล้วหลับอีกให้จัดแจงทำอาหารอย่างดีให้ผู้ยิ่งใหญ่แห่งบางบาน ทุกอย่างเรียบร้อยเอาแต่เพลาๆไว้ก่อนเฒ่าลอยพูดเสียงเบาและเต็มไปด้วยความครุ่นคิดสายตาจ้องจับอยู่ที่ห้องหมายเลข6ซึ่งแกรู้ดีแล้วว่าขณะนั้นมีใครอยู่ เจ้ากลั่นซึ่งรออยู่ข้างล่างทนได้ยินเสียงเจ๊กสั่งอาหารตามบัญชีที่กำนันบัญชาไม่ไหวก็ย่องขึ้นมาแล้วก็ได้รับความสบายใจเมื่อเสือเฒ่าพยักหน้าให้มาร่วมโต๊ะได้แล้วมืออันสั่นเทาของเจ้ากลั่นก็ได้ช่วยตัวเองด้วยการผสมเหล้ากับโซดาซึ่งมีโซดาเป็นส่วนน้อยเหล้าเป็นส่วนใหญ่กำนันลอยครุ่นคิดต่อไป ภายในห้องหมายเลข6ชายหญิงคู่หนึ่งนอนตะกองกอดกันแนบสนิทจมูกปากของฝ่ายชายเคลียอยู่ที่แก้มของฝ่ายหญิง คนอย่างจรัญแม้จะดูหนังฝรั่งมามากแต่ก็ไม่ค่อยจะรู้รสของการจูบปากผู้หญิงเพราะมีอุปทานว่าแก้มสะอาดกว่าปากเป็นไหนๆซ้ำปากยังมีกลิ่นอะไรต่อมีอะไรบ้างที่ไม่อาจจรณัยได้ถูกต้อง ฝ่ายหญิงกอดรัดยังเร้ารึงใจด้วยความรักด้วยความถูกใจและหวงแหนครั้นเมื่อเสียงกำนันลอยแว่วเข้าหูชั้นต้นแม้จะจำไม่ได้ถนัดแต่ก็ทำให้ความเป็นคนช่างพูดของจรัญสะดุดหยุดกึกลงเพราะคลับคล้ายคลับคลาและพอจำได้หัวใจที่เต้นด้วยความรักก็กลายเป็นเต้นด้วยความพรั่นพรึง เขานอนตัวแข็งสาวเนื่องเห็นผิดปกติก็เขย่ากาย เป็นอะไรไปพี่จรัญหล่อนกระซิบถามเขาจับต้นแขนหล่อนบีบเป็นสัญญาณให้เงียบแล้วฟังเสียงพูดของกำนันพ่อเลิศคู่ปรับด้วยเสียงอันสั่นสะท้านกระทั่งไม่มีความสงสัยใดๆเหลืออยู่อีกต่อไปแล้วอำนาจแห่งความกลัวขึ้นถึงขีดสุดทำให้จรัญลุกผละจากเตียงนอนเดินมาที่กระเป๋าใส่เสื้อผ้าเดินทางล้วงเอาปืนออกมาตรวจทั้งที่มือสั่นสะท้านแม่สาวคู่ใหม่ของจรัญตามติดลงมาแสงสว่างภายนอกที่ลอดมาทางช่องลมทำให้หล่อนเดาออกว่าคงมีอะไรไม่ดีงามก็แล่นเข้าไปกระซิบถาม ใครกันตำรวจเหรอตำรวจต้องไปกลัวอะไรเราไม่ได้ทำอะไรผิด เปล่ามันเป็นพ่อของศัตรูที่ฉันเล่าให้เนื่องฟังไง กลัวมันทำไมเสียงหญิงสาวดุดันขึ้นมาทันที ปืนเรามีมีดฉันมีกลัวมันทำไมเราสองคนก็พอได้เลือดมันเวลามีอะไรเกิดขึ้นจะหลับหูหลับตายิงก็แล้วกัน ซุ้มเสียงหล่อนจริงจังเด็ดขาดไม่มีร่องรอยความกลัวแม้แต่น้อย อยู่ในห้องนี่แหละดูทีหรือมันจะทำอย่างไรถ้ามันพังประตูก็อย่ายิงจนกว่าประตูจะพังซะก่อนแต่มันจะกล้าเหรอ ขณะนั้น อยู่ในห้องนี่แหละดูทีหรือมันจะทำอย่างไรถ้ามันพังประตูก็อย่ายิงจนกว่าประตูพังเสียก่อนแต่มันจะกล้าเหรอ ขณะนั้นหญิงสาวสวมผ้าถุงสีแดงสวมเสื้อชั้นในพอกล่าวจบหล่อนก็หันมาหยิบเสื้อนอกที่พาดไว้ที่ราวเตียงหัวนอนออกมาสวมใส่ทันที แต่แล้วปืนกระบอกนั้นก็ไม่ได้ลั่นออกมาจนนัดเดียวจรัญตกเป็นเบี้ยล่างตามเคยเมื่อเจอเข้ากับมือชั้นเสือเก่าที่ยังไม่เคยเสียท่าใครมาก่อนเลย เสียงเจรจาของคนภายนอกทำให้จิตใจของเขาเปลี่ยนแปลงไปทีละน้อยเขาได้ยินเฒ่าลอยพูดกับคนของแกอย่างนุ่มนวลเต็มไปด้วยความเมตตาปราณีและเห็นอกเห็นใจ ไอ้เลิศทำอะไรผิดไปหมดทุกอย่างจรัญได้ยินเสียงกำนัน ไอ้จรัญเป็นคนดีมันมาจากวัดมันได้รับสิ่งดีงามจากวัดคนอย่างไอ้จรัญอย่าว่าแต่จะทำคนเลยมดปลวกมันยังทำไม่ได้ที่แรกข้าโมโหและโกรธเอามากแต่ก็โกรธอย่างพ่อที่มีใครมาทำร้ายลูกครั้นมารู้ความจริงจากไอ้เลอรู้ความจริงจากอำเภอถึงได้รู้สึกตัวว่าข้าผิดหลงผิดไปถนัดและเดี๋ยวนี้มันจะรู้หรือว่าใจของข้าเป็นอย่างไรสำนึกในบาปบุญคุณโทษเพียงไรมันคงหนีสมสารไปปากหลักอยู่ที่แหล่งอื่นถ้าแม้ว่ามันและพ่อแม่มันไปตกระกำลำบากกูก็นอนตายตามไม่หลับหรอวะ เสียงที่พูดเกือบเหมือนพระเทศทำให้จรัญขนลุกเกลียวและเมียสาวเขาก็สะกิดเหมือนเตือนให้ฟังต่อไปเพราะทุกอย่างกำลังเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีมันอาจเปิดไปแล้วแต่ถ้าลุงกำนันพบมันลุงจะทำอย่างไรกับมันน่ะ อ๋อง่ายข้าจะบอกกับมันว่าเรื่องเก่าให้เลิกกันไปมาตั้งต้นใหม่ในทางที่ดีข้าจะอุปการะมันเอง เห็นใจยากนะพ่อเลิศยังอยู่ สมุนของเฒ่าร้ายอีกคนแซงซักเพื่อให้คนที่ได้ยินตายใจหนักลงไปอีก ไอ้เลิศอยู่จะทำอะไรในเมื่อข้าเป็นพ่อมันไอ้เลิศจะมาใหญ่กว่าพ่อมันได้ยังไงวะไอ้เลยยังคิดตกเห็นผิดเป็นผิดเห็นชอบเป็นชอบข้าก็รักน้ำใจมันอยู่ข้าไม่วิตกเรื่องนี้เพราะได้พูดกับไอ้เลิศเป็นมั่นเป็นเหมาะแล้วมันก็เลิกคิดผูกแขนไอ้จรัญเรื่องของเรื่องมันไปอยู่ที่ไอ้คนต่างถิ่นโน่น และทีเนี้ยถ้าเราพบจรัญลุงกำนันจะอุปการะมันอย่างไรในสถานไหนไม่ทราบ ก็สถานที่ลูกข้าไปก่อความเดือดร้อนให้มันไงถ้ามันรักจำเลียงจริงข้าจะขอให้มันข้าจะไปไถ่ถอนบ้านและที่ดินของมันที่จำนองคนอื่นเขาคืนให้มันเปล่าๆเลยสตางค์แดงเดียวข้าก็ไม่เอาจากมันถ้าไม่มีที่ทำกินข้าจะให้นาสัก30 ไร่ถ้ามันขยันขันแข็งข้าจะยกให้มันเลยเท่านี้ข้าก็มีความสุขแก่แล้วเว้ยอยากทำบุญทำทานเสียบ้างและความสุขอย่างนี้ข้าไม่คิดจะได้รับผลตอบแทนนอกจากความสบายใจ แต่จำเลียงอาจไม่รักไอ้จรัญนะลุงนั่นเป็นเรื่องของมันนี่ว่าคนเราลงไม่รักกันเองหรือข้าก็ข่มใจใครไม่ได้ดูแต่ไอ้เลิศรักนางจำเลียงแทบเป็นแทบตายยังไม่ได้แดกแล้วไอ้จรัญจะเป็นยังไงนี่ไม่ใช่เรื่องของข้าเรื่องของข้าก็คือทำในสิ่งที่ข้าตั้งใจทำต่างหากน้ำใจลุงกำนันเหมือนอย่างพระเลย ไอ้ลูกหลานเอ้ยข้าแก่แล้วข้าเปรียบตัวข้าเองเหมือนเดินไปสู่ยอดเขาไม่มีทางขึ้นอีกแล้วนอกจากเดินลงลงไปเป็นลำดับแล้วลึกลงสู่หลุมศพเรื่องอะไรข้าจะไปก่อเวรก่อกรรมอีกต่อไป เขาว่าจำเลียงไปรอบได้เสียกับไอ้กรด มีคนบอกข้านับไม่ถ้วนเพราะไอ้เรื่องนี้ไอ้เลิศมันถึงตัดสินใจได้เขาว่ามันกำลังท้องซะด้วยซ้ำไปจริงเท็จอย่างไรข้าไม่รู้แต่ป่วยการพูดไปมันไม่ใช่เรื่องของเราเป็นเรื่องของมันเฮ้ยกินเหล้ากันเถอะวะเอ็งฟังเรื่องนี้แล้วช่วยเป็นหูเป็นตาแทนข้าหน่อยนะเจอไอ้จรัญที่ไหนบอกด้วยอย่าทิ้งถิ่นฐานบ้านเกิดไปเลยอะไรที่แล้วมาให้มันแล้วไปกูเป็นผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วใครทำอะไรมันไม่ได้กูเอาหัวเป็นประกันหากมันตะเลิดไปปล่อยให้บ้านและที่อยู่เป็นของคนอื่นมันไม่เสียไปถึงไอ้เลิศคนเดียวกลับทำให้กูขายหน้าคนเขาเสียด้วย นั่นไม่ใช่เรื่องร้ายเสร็จแล้วเนื่องกระซิบบอกจรัญอย่างเต็มไปด้วยความเชื่อมั่นฉันงงไปหมดจรัญพึมพำสมองสับสน ไม่น่างงไม่น่าสงสัย เนื่องคิดอย่างไรเรื่องนี้จรัญถามประสาซื่อ ฉันคิดว่าเอาปืนเก็บเหลือมาให้ฉันแล้วพี่ออกไปพบเขาซุ้มเสียงที่เขาพูดน่าฟังน่านับถือเราไม่ควรเสียสิ่งที่เราควรได้ในเมื่อยามนี้ฉันก็ยังไม่รู้ว่าพ่อแม่จะยกโทษให้หรือเปล่านึกดูให้ดีนา30 ไร่บ้านที่ดินจะทำให้ฐานะของพี่เป็นคนดีขึ้นแทนที่จะเป็นพวกขายยาที่พ่อมักพูดว่าปิ้นป้อนหลอกลวงผู้หญิง แต่ฉันก็ยังกลัวเขาอยู่นั่นเอง กลัวเหรอนี่เมื่อฉันยังอยู่อีกคนหล่อนพูดอย่างจริงจังเอาปืนมาให้ฉันแล้วสถานที่อย่างนี้ต้องกลัวอะไรใครมันจะกล้าทำอะไรได้ออกไปฟังเขาดูออกไปให้เห็นว่าเราไม่ใช่คนขี้ขลาดอะไรนักหนาเอามือขยี้ผมซะหน่อยทำทีว่าเราเพิ่งตื่นนอนแล้วเดินออกไปแซงว่าเราจะไปห้องน้ำหากมีอะไรเกิดขึ้นฉันยิงแหลกหมดพี่ไม่น่ากลัวเลยดูเป็นคนขี้ขลาดเสียจนหมดความน่ารักเลย แม้ว่าแม่เมียสาวผู้ให้รสสวัสดจับใจจะตัดพ้ออย่างไรแต่จรัญก็ยังไม่อาจตัดสินใจออกจากห้องในทันทีทันใดกระทั่งเกิดความแน่ใจตัวเองแล้วว่าบุคคลภายนอกไม่ใช่ศัตรูแท้จริงคือมิตรผู้ใหญ่ซึ่งมีจิตเมตตาต่อตนจรัญทำตามคำแนะนำของเนื่องคือเปิดประตูเดินผมยุ่งไม่ดูตาม้าตาช้างทำทีว่าจะไปห้องน้ำโดยแน่ใจว่าสายตาทุกคู่ย่อมต้องมองมาทางตน เป็นความจริงเขาเดินได้ไม่ถึง3 ก้าวต้องหยุดชะงักใจคอเริ่มไม่สู้ดีทั้งที่รู้ว่าตนจะออกมาพบใครบ้างเฮ้ยนั่นมันจรัญนี่เสียงใครคนหนึ่งเต็มไปด้วยความตื่นเต้น เฮ้ยไอ้จรัญจรัญไอ้หนูมานี่ก่อนไอ้หนูกำนันกล่าวร้องเรียกความจริงจรัญตั้งใจจะทำเป็นกลัวอย่างลนลานให้สนิทใจแต่แล้วเขาก็ไม่ได้แกล้งทำเลยความประวันพลั้นใจเกิดขึ้นตามสัญชาตญาณดีกว่าการกลั่นแกล้งเป็นไหนๆ เขาสะดุ้งแล้วหันกลับพร้อมยกมือที่ค่อนข้างสั่นไหว้กำนันร้ายและทุกคนมานี่มานี่ไอ้หนูลุงมีเรื่องจะพูดกับเองสักหน่อยอย่ากลัวลุงไม่ทำอะไรเองมาเถอะตอนนี้อะไรต่อมีอะไรดีขึ้นทีเดียว คนอื่นผสมเหล้าให้เขาทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสกับเขาและปลอบใจว่ากำนันเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ในน้ำใจมีแต่ความเมตตาปราณีแล้วกำนันก็เสริมว่าเรื่องอะไรทั้งหมดเมื่อตนได้ทราบความจริงอย่างละเอียดจากเจ้าลูกชายคนเล็กก็หมดความขุ่นข้องหมองใจกับสงสารที่คนดีๆอย่างเขาต้องได้รับการกลั่นแกล้งเนื่องมาแต่ผู้หญิงคนเดียวกำนันแกล้งบ่นด่าเจ้าลูกชายใหญ่ที่ทำอะไรละลานน้ำใจคนบ้านเดียวกันโดยหวังจะได้หญิงสาวคนเดียวมาเป็นสมบัติของตนทั้งที่ผู้หญิงเขาไม่ได้สนใจใยดีอะไรด้วย แล้วนี่เองจะไปไหนไอ้หนู ฉันคิดจะไปหางานทำที่ปลาจีนจรัญค่อยพูดชัดเจนขึ้นบ้างทั้งที่ดื่มเหล้ารสดีไปแล้วครึ่งแก้วท้องเริ่มร้อนซูซาอ้าวแล้วกันเอ็งไม่เป็นคนหน้าใหม่สำหรับปลาจีนไปเลยเอ็งจะไปทำอะไรที่นั่นจะแลเหลียวไปทางไหนก็ล้วนแล้วแต่คนแปลกหน้าสำหรับเอ็งทั้งนั้น ฉันกลัวพ่อเลิศกลัวยังบอกไม่ถูกต่อไปนี้เรื่องกลัวไอ้เลิศหมดสิ้นไปเป็นภาระข้าเองข้าพูดกับมันแล้วข้าต้องการให้เอ็งกลับไปอยู่บ้านเก่าของเอ็งพร้อมด้วยพ่อแม่ของเอ็งที่ดินกับบ้านหลังนั้นตกเป็นของใครไปขอเขาคืนมาซะเงินทองข้าจะออกให้หากเอ็งไปเสียคนบ้านเราจะพากันคิดว่าเพราะความหลงไหลใฝ่หาแต่ผู้หญิงยิงเรือของไอ้เลิศคนเดียวทำให้คนดีๆอย่างเอ็งต้องพลอยอพยพหนี เหล้าถูกปลนเข้าไปความสนิทสนมเป็นกันเองจากทุกคนและถ้อยคำหวานล้อมอันนุ่มนวลคือหลุมพรางที่ทำให้จรัญสมัครใจกระโดดลงไปทั้งตัวด้วยความเชื่อมั่นปลาบปลื้มเคารพบูชา ความจริงไม่ใช่อะไรอื่นเรื่องของไอ้เลิศกับไอ้เลอก่อขึ้นก็จริงแต่มาระยะหลังๆหากเองพาตัวไปหาเจ้าหน้าที่สู้คดีอย่างตรงไปตรงมาเรื่องมันก็จบกันขั้นนั้นเองแต่ที่มันเป็นเรื่องเพราะมีเจ้าคนแปลกถิ่นเข้ามาอีกคนหนึ่งเจ้าหมอนี่เองที่ก่อเรื่องให้ล้มหายตายจากกันไปแต่ก็ไม่มีใครเขาถือเองเขาเห็นว่าไอ้คนนั้นมันร้าย ฉันก็ไม่คิดว่าเขาจะร้ายถึงปานนั้น เอ็งรู้จักมันดีอยู่เหรอเปล่าจ้ะพบกันที่นครนายกนั่นน่ะสิกำนันตัดบทข้าเองก็ยังสงสัยอยู่ว่าเอ็งส่งคนวิเศษมาดีแท้มาถึงมันก็กวาดอีกาหลงเข้ามุ้งไปเสร็จแล้วกวาดอีจำเรียงอีกคนหนึ่ง ฉันก็ไม่อยากจะพูดเสียงของจรัญเอื่อยและเบาพูดแล้วมันช้ำใจ ไม่เป็นไรอีกหน่อยเอ็งก็หายช้ำกำนันพูดเสียงแตกพลาจรัญเข้ามาในห้องเมื่อนาฬิกาตี 11 ครั้งเสือเฒ่าพาพวกของตนกลับไปแล้วด้วยความพอใจแล้วเขาก็กลับมาหาแม่สาวเนื่องด้วยความลิงโลดแม้จะติดเมาไปสักหน่อยเขาตรงเข้ากอดเนืองพลางจูบแก้มซ้ายแก้มขวาเสียงดังฟอดฟอดพร้อมพึมพำอย่างสุดสวัสดขาดใจว่ารักหล่อนเสียเป็นนักหนา ทั้งสองนั่งห้อยเท้าเคียงกันอยู่บนเตียงท่ามกลางแสงสว่างของดวงไฟในห้องซึ่งยังน้อยกว่าแสงสว่างในดวงใจ นา30 ไร่มีบ้านอยู่ซ่อมแซมดีแล้วรับพ่อแม่มาอยู่ด้วยมันช่างสุดแสนเป็นสุขอะไรเช่นนั้นและฉันสาวสวยผู้มอบตัวมอบใจกับเขาพูดอย่างเต็มตื้น ก็จะได้พ้นเสียจากคำครหาว่าหนีตามผู้ชายที่ไม่มีหัวนอนปลายตีนเงินทองที่ติดตัวมาก็ร่อยหรอไปกระทั่งคิดว่าอีกไม่ช้าเห็นต้องขายสายสร้อยไปก่อนพี่ดีใจจังเลยจรัญหันมากอดหล่อนไว้แน่น ลำพังเงินที่หมดไปมันก็ทำให้ใจคอฉันไม่สู้ดีอยู่แล้วที่เนื่องจากขายของติดตัวมากินยิ่งไม่เป็นสุขเลยคิดแล้วมันเกือบไม่แตกต่างกับฉันเอาเนื่องมาผลาญอย่าไปคิดอย่างนั้นเลยฉันดูคนไม่ผิดหรอกฉันเชื่อตาเชื่อใจฉันหากผิดไปก็เป็นความผิดของตาฉันเองพี่เป็นคนเรียบร้อยแม้เป็นคนขลาดอยู่บ้างแต่ก็เป็นคนขลาดชนิดที่ใฝ่สงบพี่กินเหล้านิดหน่อยก็เมาบุหรี่ก็สูบไม่มากกอดรัดอะไรก็ดูไม่ค่อยประสีประสาฉันเห็นหนังฝรั่งมันจูบกันที่ปากแล้วผู้หญิงก็ตาปลือผู้หญิงเขาว่ากันว่าคู่รักเวลาจูบกันที่ปากแล้วมันเหลือใจล่ะแต่เวลาพี่จูบฉันดูไม่เป็นรสเป็นชาติอะไรเลยเรื่องพันนี้พี่คงไม่ประสีประสาอะไรเลยฉันก็คิดว่าจูบแก้มได้ก็จูบไปพี่หอมของพี่ก็ถมเถไปละพอพี่บอกว่าพี่บวชมานานฉันก็ไม่ได้ติดใจอะไรอีกถึงได้รักมากๆเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องที่พี่คิดว่าฉันจะสงสัยอย่าคิดดีกว่า ชื่นใจของจรัญจริงๆเจ้าหนุ่มคลางกระหึ่มในลำคอฉันกลัวอย่างเดียวกลัวจะมีเด็กขึ้นมาเท่านั้นเพราะพี่มักรักฉันบ่อยๆเพราะฉะนั้นเมื่อเรื่องมันเรียบร้อยเรามีบ้านมีที่ทำกินถ้าแม้จะมีเด็กเวลาเราไปขอขมาพ่อแม่จะได้ไม่มีใครมาด่าว่าเราได้ชื่นใจเหลือเกินพี่ หล่อนเอนกายลงนอนราบแสงไฟสาดต้องความผุดพองของดวงหน้าและความอบอัดของเรือนร่างเขาโน้มตัวลงไปจูบที่ทรวงอกก็พอดีมีเสียงเคาะประตู ใครอีกล่ะจรัญถามยังหัวเสียที่อารมณ์พิศวาสถูกขัดขวางอย่างกระทันหันมีเสียงอู้อี้เหมือนคนเมาตอบลุงกำนันให้เอาเงินมาให้ที่จรัญ เงินจรัญหายขุ่นเคืองราวกับปลิดทิ้งลุงกำนันช่างดีแท้อุตส่าห์เอาเงินมาให้เราด้วยความเป็นห่วงด้วย ว่าแล้วเขาก็ลุกขึ้นขมิบ เงิน จรัญหายขุ่นเคืองราวกับปลิดทิ้ง ลุงกำนันช่างดีแท้อุตส่าห์เอาเงินมาให้เราด้วยความเป็นห่วงอีกว่าแล้วเขาก็ลุกขึ้นขมีขมันไปเปิดประตู กรดแก้วสามสีเดินเข้ามาในห้องอย่างยิ้มแย้มจรัญผงะหงายมันถูกซัดด้วยกำปั้นท่าทางของเขาทำให้เนื่องพลิกตัวไปทางหมอนซึ่งซ่อนปืนไว้เบื้องล่างแต่ช้ากว่ากรดเขาเอาลูกกระสุนออกแล้วโยนปืนกระบอกนั้นไปให้เนื่อง พ่อเทพบุตรคนดีบอกเมียแกด้วยว่าปืนกระบอกนี้มันเป็นของแกได้อย่างไร จรัญหน้าซีดเลือดในกายเหมือนถูกแช่เย็นแต่ผิวกายร้อนชาแล้วเหงื่อก็ระบายออกมาท่วมหน้านายเป็นใครกันถามผัวเธอดูแม่เนื่องกรดตอบ หนุ่มสาวทั้งสองมองหน้ากันเลิ่กลั่กด้วยความประหลาดใจที่ได้ยินกรดแก้วสามสีเรียกเนื่องอย่างชัดเจนเนื่องหันมาทางผัวหนุ่มทำไมนายคนนี้เขาถึงรู้จักชื่อเสียงเรียงนามฉันล่ะพี่ จรัญสั่นหน้ายังหมดทางที่จะตอบโต้เอาล่ะนั่งให้สบายแม่เนื่องจรัญจะตอบแทนฉันได้ว่าการที่เรามาพบกันอย่างบังเอิญทำให้เขาตกใจเท่านั้นเขาไม่ได้กลัวฉันและฉันก็ไม่ใช่ศัตรูเขาด้วยตรงกันข้ามพ่อและแม่เขาเดี๋ยวนี้ยังอยู่ในอุปการะของฉันด้วย ว่าไงพี่ จรัญกลัวคุกตารางกลัวเลิศกับพวกพ้องกับกำนันลอยแต่เขาก็ไม่ได้กลัวมากไปกว่ากรดแก้วสามสีผู้ซึ่งมีความผูกพันกับชีวิตเขาอย่างเหลือล้นแม้ผิวหน้าของกรดจะยิ้มแย้มแจ่มใสยังคนอารมณ์ดีก็ตามแต่สำหรับเขามันยิ่งกว่าคุกตารางเลิศกับพวกและกำนันลอยรวมกันก็ยังไม่เท่า ตอบไม่เนื่องเข้าใจซะจรัญ ใช่ใช่เสียงของจรัญสถานจริงเนื่องคุณกรดพูดถูกทุกอย่าง อ้าวแล้วยังไงกันเนื่องพึมพำอย่างอึดอัด เรื่องไปยังไงมายังไงดีฉันจะเล่าให้ฟังกรดว่า แล้วก็เล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นโดยแรกเริ่มทีเดียวว่าตนกับจรัญพบกันที่ไหนเฉพาะเรื่องการต่อสู้และความลับลมคมในบางประการเท่านั้นที่กรดแก้วสามสีไม่ได้ขยายออกมา เมื่อจบลงแล้วความเที่ยงตรงและรู้สึกรับผิดชอบของคนที่มีความยุติธรรมก็ผุดขึ้นในจิตใจของแม่สาวผู้หอบผ้าหอบผ่อนหนีตามเขามาจากปราจีนหล่อนหันมาถามจรัญว่าที่คุณกรดพูดอย่างนี้จริงไหมจริง อ้าวงั้นจะไปเชื่อในรอยกำนันคนนั้นได้อย่างไรแล้วทำไมพี่ต้องกลัวคุณกรดทำไมคนพันอย่างนี้หาได้ง่ายๆเหรอถ้าไม่มีคุณกรดตัวเราก็เป็นผีผูกคอตายป่านนี้เปื่อยยุ่ยที่ไหนก็ไม่รู้จรัญเอามือลูบคอหอยตัวเองอย่างเลื่อนลอยเนื่องส่ายหน้าช้าๆอย่างสังเวช ฉันไม่คิดเลยคุณหล่อนกล่าวด้วยความขมขื่น ไม่คิดว่าเรื่องมันจะสลับซับซ้อนและทุเรศถึงเพียงนี้แต่นี่เราจะคิดกันยังไงพี่คิดจะทำอะไรและคุณก็เหมือนกัน กรดแก้วสามสีมองหน้าจรัญยังเฉยเมยความปราณีสงสารไม่มีเหลืออยู่เลย เคราะห์ดีที่เป็นเธอแม่เนื่องเธอมีอะไรหลายอย่างที่ทำให้ฉันเชื่อว่าเป็นคนดีแต่หากว่าจรัญไปคว้าผู้หญิงหากินมาเป็นเมียเขาคงรักและเทิดทูนไม่ผิดอะไรกับเธอ แต่มันจะเป็นเช่นนั้นไม่ได้เด็ดขาดจรัญพูดพลางเอาหลังมือเช็ดเหงื่อที่ไหลโซมหน้า ขี้ขลาดเปราะไม่มีความเป็นตัวของตัวเองเหมือนเรือที่ไม่มีหางเสือแม่เนื่องฉันเชื่ออยู่ข้อหนึ่งเขาเป็นคนดีได้แต่ต้องไม่ใช่เดี๋ยวนี้หรือขณะนี้เขาจะดีได้เมื่อมีเธอเป็นหางเสือฉันได้ยินถ้อยคำเธอตลอดหมดเพราะฉันเช่าห้องอยู่ใกล้ๆเธอนี่เองตายจริงกรดยิ้มเอาแต่เพียงได้ยินกับหูแต่ไม่ได้เห็นอะไรด้วยตาหรอก ทีนี้คุณคิดว่าเราควรทำอย่างไรคะอีตากำนันคนนั้นพูดว่าจะทำขวัญจะให้ที่ทำกินจะไถ่ถอนบ้านที่จำนำจำนองไว้แล้วยกให้เชื่อได้ไหมคะจะเชื่อได้หรือไม่เชื่อก็สุดแท้แต่ใจของจรัญส่วนใจจริงของกำนันเฒ่าก็ไม่รู้ได้อีกอยากให้จรัญคิดทบทวนดูตั้งแต่เขาเกิดมาแล้วจำความได้เขาได้เคยเห็นเคยได้ยินบ้างไหมว่ากำนันลอยคนนี้เมตตาปราณีใครแต่นี่ก็ช่างเถอะทุกอย่างอาจเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีได้ แล้วเรื่องแม่ครูจำเรียงล่ะหางเสียงเนื่องเต็มไปด้วยความหึงหวง เรื่องนั้นเป็นอันสิ้นสุดกันเมื่อจรัญมีเมียแล้วเขาก็ไม่มีสิทธิ์จะไปเกี่ยวพันหญิงอื่นและเธอก็ไม่ต้องคิดอะไรกับครูจำเรียงด้วยเพราะตัวแกเองก็ไม่รักจรัญนอกจากสงสารโดยที่มีความเข้าใจจุดอ่อนของจรัญดีเท่ากับฉันเท่านั้น เรื่องมันควรจะเรียบร้อยจรัญแข็งใจพูดแต่ก็เต็มไปด้วยเหตุผล เรื่องทุกอย่างก็จบลงแล้วฉันเองก็ไม่มีข้อผูกพันอะไรกับจำเรียงทั้งไม่ได้เป็นศัตรูคิดล้างผลาญเลิศหรือทำร้ายใครต่างคนต่างอยู่ฉันไปอยู่ผีมดทั้งนี้ก็มีเมียไปด้วยเขายังรักจำเรียงอยู่ก็ต้องไม่นับเอาฉันไปก้างขวางคอละ พี่พูดอย่างนี้ฉันก็เห็นด้วยแล้วเนื่องก็หันมามองหน้ากรดเป็นทีถามว่ายังจะมีตื้นลึกหนาบางยิ่งไปกว่านี้อีกหรือไม่ มองกันอย่างผิวเผินมันก็เป็นเช่นนั้นกรดรับแต่เราคิดบ้างไหมว่าตัวเราน่ะตัวจรัญหากไม่ไปแอบผูกคอตายหากไม่พบฉันเราตายแล้วบ้านผีมดจะมีอะไรเกิดขึ้นนอกจากตัวเราหนีคดีที่ถูกกล่าวหาว่าทำร้ายร่างกายแล้วจำเรียงเป็นอย่างไรป่านนี้ถูกฉุดไปเป็นเมียเลิศหากไม่ผูกคอตายอาจท้องกับเลิศแล้วก็ได้และทีนี้ทุกอย่างไม่เป็นอย่างนั้นเลิศไม่มีทางได้จำเรียงเขากลับได้รับการขัดขวางทุกวิถีทางชั้นต้นเขาเชื่อว่าจำเรียงรักจรัญเขาจึงกำจัดจรัญไปเสียเมื่อจรัญเตลิดไปจำเรียงก็คงเคว้งคว้างเขาก็หมดอุปสรรคแต่ฉันกลับกลายมาเป็นก้างขวางคอชิ้นใหญ่ของเขา กรดพูดไม่ทันจบเนื่องถอนใจแรงพร้อมตัดบทว่าเดี๋ยวนี้มันก็หมดเรื่องกันไปแล้วตัวใครตัวมันเธอพูดอย่างนี้ทำให้ฉันต้องเปลี่ยนใจใหม่คือคิดว่าเธอเป็นผู้หญิงไม่ดีเสร็จแล้ว น้ำเสียงเครียดของกรดแก้วสามสีทำให้หญิงสาวหันไปมองตาเขาทันทีหล่อนต้องหลบตาวูบเมื่อเห็นความเหี้ยมเกรียมดุดันวาวามในดวงตาคู่นั้น ถ้าคนเราคิดอย่างเธอทำอย่างเธอป่านนี้จรัญตายเสียนานแล้วทำไมฉันต้องแย่งมันมาจากเชือกที่มันผูกคอมันเป็นการตัดปัญหาโง่ๆของมันทำไมฉันต้องเสียเงินเสียทองหอบพ่อแม่มันไปเลี้ยงไปรักษาจนอ้วนท้วนแข็งแรงทำไมฉันต้องเลือดตกยางออกทำไมต้องทำให้รูปคดีเป็นไปตามทำนองคลองธรรมกระทั่งมันเดินลอยชายไม่มองหน้ามนุษย์ในแดนเกิดของมันมันมีอะไรให้ฉันมันตอบแทนอะไรฉันเปล่าเลยแม้แต่คำขอบใจคำเดียวมันยังไม่เคยเอ่ยคนอย่างนี้มันควรตายไปนานแล้วแน่นอนเหลือเกินถ้าหากฉันคิดอย่างเธอตัวใครตัวมันใครจะชิบหายก็ช่างตัวกูอยู่สบายแล้วเป็นใช้ได้ ถ้อยคำของเขาทำให้หล่อนหน้าสลดและเห็นด้วยทันทีและเนื่องก็ไม่ได้รีรอต่อไป จริงค่ะคุณพูดถูกอภัยฉันด้วยที่พูดไปอย่างคนไม่มีความคิด ฉันดีใจนะที่เธอคิดได้ฉันยังอยู่ต่อไปเพราะอย่างน้อยเขาหันมาทางจรัญ ตามืดเป็นคนไม่มีพิษมีภัยกับใครก็ตายไปด้วยน้ำมือและความคิดของคนเหล่านี้แม้เราจะได้ชีวิตคนที่ลงมือเล่นงานแกได้แต่มันก็ไม่ใช่ต้นตอจำเรียงทุกวันนี้ก็ยังอยู่บนขวากหนามฉันช่วยจรัญได้ทำไมฉันจะช่วยครูจำเรียงไม่ได้เนื่อเมื่อแกเป็นผู้หญิงไม่มีทางสู้รบปรบมือจรัญเสียอีกยังเป็นผู้ชายงั้นคุณจะทำอย่างไรคะฉันเหรอทำสิบัดนี้เรื่องของจรัญกับเธอก็เป็นอันว่าไม่เป็นความลับต่อไปละฉันก็พอใจที่ว่าอะไรต่อมีอะไรมันหมดสิ้นข้อสงสัยฉันจะพาเธอกับจรัญไปกรุงเทพพรุ่งนี้เช้าที่นั่นเธอจะได้พบพ่อผัวแม่ผัวเธอถ้าเธอเป็นคนมีความกตัญญูรู้คุณคนที่มีบุญคุณกับพ่อแม่เธอเหมือนอย่างฉันเมตตาพ่อแม่จรัญเธอควรบอกจรัญได้ว่าควรทำอย่างไรนี่เมื่อฉันแนะทางให้แต่ตอนนี้ฉันยังไม่อยากพูดอะไรทั้งหมดต้องการให้จรัญเกิดความรู้สึกอย่างใหม่ที่เขาไม่เคยมีเขาต้องฟังถ้อยคำพ่อแม่เขาเสียก่อนจากนั้นเราจึงค่อยมีทางอ่านใจกำนันลอยออกอย่างจะแจ้งถ้าเราร่วมมือกันทุกฝ่าย เช้าวันรุ่งขึ้นคนทั้งหมดเดินทางเข้ากรุงเทพและวันนั้นพ่อแม่ของจรัญก็ได้เห็นหน้าสะใภ้ของแกซึ่งไม่ใช่ครูจำเรียงหากแต่เป็นแม่สาวเนืองลูกสาวชาวนาผู้มีอันจะกินคนหนึ่งของปราจีนบุรี